วันนี้มาเดินเดินตลาดส่ำเหร่อีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนจ้ะ
สิบบาททุกอย่างเลยครับเลือกก่อนเลยครับ
ตับไก่สิบบาท กับข้าวยี่สิบบาท ชมตลาดนะคะ มีผัดมักกะโรนีด้วยนะ ผัดมักกะโรนีขนมปัง เสื้อผ้า ตรงนั้นเขาขายอะไรเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า ไก่ใต้ข้าวหมกไก่นะคะ นี่ผักสด ผักสด ผักสด อาหารสดสด
ชอบใส่น้ำตาลหวาน
อาหารอีสานบ้านเรานะคะ โอ้ย หอม หอมซุป หอมซุปบักมี่ หอมซุปบักมี่จ้ะพี่น้องจ้า
ขนมไทยยี่สิบจ้า
ขนมปังปิ้ง นี่เป็นตลาดส่ำเหร่นะคะ ตลาดสดส่ำเหร่เนาะ ตลาดเช้า ตลาดเช้า ตลาดสด วันนี้ก็คลิปยาวของเราเป็นคลิปเดินเที่ยวตลาดส่ำเหร่เช่นเคยนะคะ วันนี้มาซื้อได้เนาะก็เลยแวะมาซื้อ แวะมาตลาดส่ำเหร่มาดูอาหารการกิน ดูสิว่าเขามีอะไรกิน โอ้ แกงหน่อไม้ รถก็เยอะ มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริกเจ้าดังนะคะ พี่ยาคนลุมเนาะ พริกพี่ยาคนลุม อันนี้โจ๊กน้ำเต้าหู้ อาหารสุขภาพ ส่วนมากก็จะมีแต่ช่วงที่เดินเข้ามาเนาะของจะเยอะ มาเลยเข้ามาข้างในนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะคะ หมูปิ้งพอเพียง สุดแล้วตลาดส่ำเหร่ ฝั่งนี้ก็จะมีผลไม้รากไม้มีกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งนะคะ ร้านขายกล้วย นี่ก็ ขนมจีนน้ำยา เป็นตลาดเก่าๆซ้ำๆเดิมๆเนาะ ก็ ดูให้ด้วยนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป เราทำงานเนาะนานๆจะได้ออกมาที นานจะได้ออกมาทีจะได้ออกมาเยี่ยมมาส่องตลาดสักทีเนาะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขนมจีบไส้จุๆเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คนก็เยอะอยู่นะตลาดนี้ ส่วนมากคนจะลงของสดนะ อันนี้อาหารสุขภาพนะคะ